สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Leader Insight ประจำวันอังคารนะครับ วันนี้เป็นวันอังคารที่ 24 ตุลาคม 2566 เราจะมาพบกับรองศาสตราจารย์ดร.ปิติ ศรีแสงนาม ผู้อำนวยการของ ASEAN Foundation นะครับ วันนี้จะมาคุยกันต่อเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์ในตะวันออกกลางนะครับ ซึ่งสอดคล้องกับหนังสือเล่มใหม่ของอาจารย์นะครับ ว่าจะจุดกระแส สมรภูมิพลิกอำนาจโลกจริงหรือเปล่าอาจารย์ผม
ครับ
เดี๋ยวจำเรียบร้อยแล้วเป็นการลุ้นอย่างเต็มที่นะครับว่าจะหมดก่อนไหมกลัวจะหมดก่อนนะครับ
อ๋อ ครับขอบคุณ ครับขอบคุณครับครับ
ติดอันดับหนึ่งนะฮะของ
ครับ
งานครั้งนี้นะครับ
ใช่ครับที่งานมหกรรมหนังสือระดับชาติครับครับ
ตลอด แสดงว่าคนสนใจเรื่อง ระหว่างประเทศเรื่องของต่างประเทศเยอะนะตอนนี้
ใช่เพราะว่าผมไปพูดคุยกับทางด้านวันมีวันหนึ่งผมมีโอกาสได้ไปที่บูธของทางสำนักพิมพ์มติชนเพื่อไปพบกับคนที่เขามาซื้อหนังสืออะไรเงี้ยครับหลายๆคนก็ไม่เคยสนใจในเรื่องการเมืองความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแต่ว่าก็เพิ่งมาสนใจในห้วงเวลานี้นะครับ
ครับ อืม
ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับทำให้
เป็น
เรารู้แล้วล่ะว่าตอนนี้คนไทยเองก็ตื่นตัวในเวทีนานาชาติมากยิ่งขึ้นนะครับ
ครับ
แล้วก็คนจำนวนมากเลยก็ มาซื้อไปฝากคุณพ่อ
อ๋อ <chuckles> อะฮะ
<laughs> บางทีเราเห็น
แสดงว่า
เด็กๆมานี่เราก็
คุณพ่อต้องสั่งให้ซื้อคุณพ่อต้องสั่งให้ซื้อมาแน่ๆ
เราก็ดีใจว่าโอ้โหแหมเดี๋ยวนี้เด็กคนรุ่นใหม่เขาสนใจเรื่องพวกนี้กันปรากฏ หลายๆท่านก็บอกว่าอ๋อเนี่ยครับคุณพ่อติดตามรายการ
ครับ
ทางด้านแซบนิวส์นะฮะทางด้าน SME Media นี่แหละครับแล้วก็เลย อยากจะซื้อหนังสืออะไรเงี้ยแต่ว่ามางานสัปดาห์หนังสือไม่ไหวก็เลยให้ ลูกชายลูกสาวมาซื้อให้แทน
โอ้ยินดีด้วยครับอาจารย์
ครับ
เพราะว่าผมก็กลัวจะซื้อไม่ทันต้องสั่งซื้อออนไลน์นะครับถ้าผู้ฟังสนใจก็
<chuckles> ครับ
สั่งออนไลน์ได้ทางมติชนบุ๊กสโตร์นะครับก็ใช้เวลา 2-3 วันก็มาถึงนะหนังสือเปิดมานี่ผมอ่าน
ใช่ใช่
หน้าที่ 92 ก่อนเลยครับอาจารย์ ภูมิภาคตะวันออกกลางทางแยกของแผนที่โลกเพราะว่าจะได้ทำความเข้าใจสถานการณ์ปัจจุบันได้อาจารย์
<chuckles> ครับ ใช่
เขียนหนังสือเล่มนี้ก่อนเกิดเหตุการณ์ขึ้นมานะ
ใช่ครับจริงๆแล้วหนังสือเล่มนี้ก็เริ่มเขียนไอเดียเนี่ยเริ่มคุยกับทางสำนักพิมพ์เขาช่วง ปลายปีที่แล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็เขียนกันจริงๆจังๆกับท่านอาจารย์จักรีชัยพินิจที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงเนี่ยก็ นั่งเขียนกันจริงๆจังก็ประมาณเดือนมกราคมเป็นต้นมานะครับแล้วก็ต้นฉบับเนี่ยก็เสร็จสมบูรณ์ช่วงสักเดือนกรกฎาคมนะครับแล้วก็คราวนี้ก็เป็นเรื่องของการขัดเกลาภาษาละนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วตอนเขียนเนี่ย มันน่าจะหนากว่านี้ประมาณสัก3เท่า เราก็ทำใจลำบากมากเลยในการตัดเนื้อหาทิ้งอะไรเงี้ยครับครับ
ก็ ไม่ถือว่าอัปเดตนะครับเพราะว่าได้พูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างอิหร่านกับซาอุดิอาระเบียซึ่งกลับมาดีกันอีกครั้งหนึ่งด้วย
ใช่ครับคือจริงๆแล้วในเล่มนี้เนี่ย เวลาเราพูดถึงส่วนของตะวันออกกลางเนี่ยครับมันจะมีเนื้อหาอยู่ในบทที่เป็นเรื่องของตะวันออกกลางเองด้วย
อืม
แล้วก็จะมีบทที่ไปอยู่ในเรื่องของจีนด้วยนะครับเพราะว่าตั้งแต่ช่วงสัก10ปีที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆท่านติดตามสถานการณ์ก็คงรู้แหละเราเพิ่งจีนเองเพิ่งจะเป็นเจ้าภาพจัดการประชุม
ครับ
สุดยอดใช่ไหมครับ Belt and Road Forum นะครับซึ่งก็ครบรอบ10ปี Belt and Road Initiative หรือว่า อีต้าอีลู่นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วสิ่งที่ควบคู่ไปด้วยกับ อีต้าอีลู่เนี่ยก็คือไอการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่จะเชื่อมโยงทั้งโลกเข้าด้วยกันได้เนี่ย มันจะต้องมีเส้นทางที่พาดผ่านเข้าไปในพื้นที่ที่มีกรณีพิพาท มีความขัดแย้งอยู่เต็มไปหมดเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นจีนเองก็ดำเนินนโยบายความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในลักษณะที่เน้นเรื่องของการอยู่ร่วมกันอย่างสันติเคารพซึ่งกันและกันเนี่ยมาตั้งแต่ปี 2013 ด้วยเช่นเดียวกันนะครับอย่างจีนเองเนี่ยในกรณีของอิสราเอลกับ Palestine เนี่ยจีนเองก็พยายามที่จะเป็นกาวใจนะครับให้ฝั่งรัฐบาลที่เวสต์แบงค์นะครับของ PLO ที่กลายเป็นพรรคฟาตานะครับที่นำโดย มามุดอับบาสนะครับกับ
อืม
ฝั่งของเทลอาวิฟนะครับที่มี ตัวของเนทันยาฮูเนี่ยนะครับได้ไปพูดคุยนะครับแล้วก็ ตกผลึกกันหลายๆเรื่องที่จีนเสนอนะครับแล้วจีนเองก็พยายามที่จะเรียกร้องให้ทั้งโลกเนี่ยเข้าใจสถานการณ์เรื่องของ Palestine นะครับมาอย่างต่อเนื่องว่าจริงๆแล้วคนในพื้นที่เองเนี่ยได้รับผลกระทบรุนแรงมากนะครับจาก สถานการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาครับ
ครับมีโอกาสไหมครับที่จีนจะประสบความสำเร็จในการที่จะเป็นผู้ที่ ทำให้เกิด สร้างกาวใจแล้วก็ทำให้สันติภาพจะเกิดขึ้นได้มากที่สุดครับ
ผมคิดว่ามันเกิดขึ้นไปแล้วนะครับ ในกรณีที่ไม่ใช่กรณี Palestine อิสราเอลนะครับแต่ว่า ลองนึกภาพถึง เรื่องของ กรณีของ ซาอุดิอาระเบียกับอิหร่านใช่ไหมครับเราคุยกันเรื่องนี้ในรายการของเราบางครั้งแล้วด้วยนะครับว่าเรื่องของอิสราเอลกับเรื่องของซาอุดิอาระเบียกับอิหร่านเองเนี่ยซึ่งก็เป็นพื้นที่ขัดแย้งต่อเนื่องกันมาตลอดด้วยความที่ศาสนาเองถึงแม้จะเป็นอิสลามแต่ก็คนละนิกายนะครับ
ครับ
แต่ก็เราก็ขัดแย้งกันมาตลอด 40 ปีนะฮะเพราะว่าเราก็รู้แหละว่าอิหร่านในอดีตก็สัมพันธ์ใกล้ชิดกับโซเวียตในขณะที่ ซาอุดิอาระเบียเองก็สัมพันธ์ใกล้ชิดกับสหรัฐอเมริกา แต่ว่าในช่วงหลังเองเนี่ย บทบาทของโซเวียตที่มันล่มสลายไปในปี 1991 ใช่ไหมครับ ในขณะที่สหรัฐอเมริกาเองเนี่ยก็ บทบาทเข้มแข็งขึ้นก็จริงนะครับแต่ ดีลในเรื่องของอิหร่านของสหรัฐอเมริกาตั้งแต่สมัยคลินตันมาจนถึงโอบามาเนี่ย มันก็พังด้วยในสมัยของทรัมป์
อืม
เพราะนั้นจีนเองก็มีบทบาทในที่สุดแล้วสองประเทศนี้ซึ่ง <coughs> ไม่พูดไม่จากันมาตลอด40 ปีอ่ะก็สามารถที่จะตั้งสถานทูต
อืม
ในพื้นที่ของกันและกันได้เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา
ครับทั้งสองคนถือว่าเป็นมหาอำนาจทั้งคู่ ในตะวันออกกลางอย่างนั้นใช่ไหมทั้งอิหร่านทั้งซาอุดิอาระเบียแต่ว่านับถือคนละ
ใช่
นิกายเป็นหลักมีความขัดแย้งเรื่องของนิกายด้วย
ใช่ครับ
มันจะสมานสถานการณ์นี้มันจะสมาน ความแตกต่างเหล่านี้ได้แค่ไหนครับอาจารย์
ก็ ค่อนข้างที่จะเห็นภาพชัดเจนนะครับว่านาทีนี้เนี่ยเราเห็นภาพความกลมเกลียวกันของโลกมุสลิมอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนนะครับ เราเห็นการเข้ามาของซาอุดิอาระเบียใช่ไหมครับตัวของ เจ้าชายMBS เองเนี่ยก็แถลงใช่ไหมว่า โลกตะวันตกมักจะเห็นใจเฉพาะฝั่งอิสราเอลเท่านั้นเองแต่ว่า ฝั่ง Palestine ที่เคยถูกย่ำยีมาตลอดเนี่ยดูเหมือนกับจะไม่ค่อยได้รับความสนใจนักนะครับแล้วก็แน่นอนถึงแม้ว่าเขาจะออกมาเรียกร้องให้เกิดสันติภาพขึ้นนะครับแต่เราก็รู้แหละว่าซาอุดิอาระเบียเองในที่สุดแล้วก็เป็นเสาหลักสำคัญเสาหลักหนึ่งใน โลกอาหรับด้วยโดยเฉพาะในอาหรับลีกนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับสิ่งที่เราเห็นก็คือเยเมนเองนะครับก็เข้ามาสนับสนุน Palestine ชัดเจนเช่นเดียวกับซีเรียเลบานอนนะครับอียิปต์นะครับหลายๆประเทศที่อยู่ในโลกมุสลิมเนี่ย ในจุดที่เป็นจุดแลนด์มาร์คสำคัญของเขาอย่างเช่นใน UAE เนี่ยตึกเบิร์จคาลิฟาเองก็ตกแต่งไฟเป็นธงชาติ
ครับ
Palestine
อืม
เช่นเดียวกับใน ตึกแฝดใช่ไหมครับเพโตรนัสที่กัวลาลัมปัวเองก็ ตกแต่งธงตึกข้างซ้ายเป็นธงมาเลเซียข้างขวาเป็นธง Palestine นะครับ
ครับ
พื้นที่สำคัญในริยาดนะครับในอิหร่านนะครับในเตหะรานเองเนี่ยก็ตกแต่งเป็นธงชาติของ Palestine ด้วยเช่นเดียวกันนะครับอิรักนะครับซึ่ง เมื่อก่อนนี้เองก็อยู่ในรัฐบาลเองบางช่วงก็ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของโลกตะวันตกเนี่ยหลังจากสงครามอ่าวหลายๆครั้งเนี่ยตอนนี้เองก็มีแนวโน้มสนับสนุนทั้งอิหร่านทั้ง Palestine อย่างชัดเจนนะครับอิหร่านเองทศวรรษ 1960 1970 เนี่ยไม่ได้เข้าร่วมกับอาหรับลีกนะครับแต่ว่าล่าสุดเองผู้นำโคมานีอีเองก็สนับสนุนนะครับทาง Palestine ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น ในหนังสือที่เขียนกันที่ผมเขียนกับอาจารย์จักรีเรื่อง สมรภูมิพลิกอำนาจโลกเนี่ยเราก็บอกว่าจริงๆแล้วนาทีนี้เนี่ยเราเห็นขั้วอำนาจที่3ค่อนข้างชัดเจนมากยิ่งขึ้น โดยขั้วอำนาจที่3เนี่ยเขามีความเชื่อนะครับเขามีสังคมวัฒนธรรมศาสนายึดโยงกันเป็นแกนกลาง ในอดีตเขาอาจจะแตกแยกกันนะครับแต่ว่านาทีนี้เนี่ยโลกมุสลิมเขาเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น แล้วโลกมุสลิมเนี่ยเป็นตลาดขนาดใหญ่นะครับที่มีกำลังซื้อสูงมากนะครับจำนวนประชากรขยายตัวอย่างต่อเนื่องและในขณะเดียวกันก็ควบคุมทรัพยากรหลักๆของโลกด้วย เรากำลังพูดถึงทวีปแอฟริกาเรากำลังพูดถึงตะวันออกกลางเข้ามาจนถึงเอเชียใต้นะครับซึ่งก็เป็นพื้นที่ขนาดใหญ่แล้วก็เป็นจุดที่เป็นทางแยกสำคัญของแผนที่โลกด้วย
ครับ เราได้เห็นการเดินขบวน ขนาดใหญ่นะครับคนจำนวนมาก ในสหรัฐอเมริกาเอง
อือฮึ
ในยุโรปช่วงแรกเนี่ยก็มีทั้งสนับสนุนทั้งอิสราเอลทั้งสนับสนุน Palestine แต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยแนวโน้มผมดูแล้วเนี่ยจะมาในเรื่องของ Palestine มาในทาง Palestine ซะมาก
มา
มันเกิดปรากฏการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงอาจารย์
ก็ผมคิดว่าในอดีตเนี่ย <laughs> woke กระแส woke มา
อืม
กระแสตื่นรู้ตาสว่างนะครับเพราะว่าแน่นอนว่าจริงๆแล้วเหตุการณ์ความรุนแรงของกรณีปาเลสไตน์กับอิสราเอลเนี่ย มันเรื้อรังต่อเนื่องกันมาตั้งแต่ทศวรรษโอ้โหหลังสงครามโลกครั้งที่1หลังสงครามโลกครั้งที่2นะครับ
ครับ
เพียงแต่ว่าในอดีตเนี่ยสื่อหลักเป็นสื่อใหญ่ระดับโลกเนี่ย ส่วนใหญ่ก็อยู่ทางฝั่งตะวันตก แล้วฝั่งตะวันตกในกลุ่มสื่อใหญ่เองเนี่ยก็ แนวโน้มนะครับจะเป็น Los Angeles Times Washington Post New York Times สื่อทีวีต่างๆเนี่ยก็จะเป็นฝ่ายที่สนับสนุนอิสราเอลหลัก ดังนั้นเวลาที่อิสราเอลล่วงละเมิดข้อตกลงต่างๆแล้วก็เข้าไปยึดครองพื้นที่ในเขตของ
ครับ
Palestine เนี่ยแล้วก็มีการย่ำยีบีทาคน Palestine ต่อเนื่องยาวนานเนี่ย มันไม่ได้ถูกนำเสนอ คนไม่เคยรับรู้เรื่องพวกนี้เลยนะครับหากแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับฝั่งอิสราเอลปั๊บเนี่ยโอ้โห ข่าวสารต่างๆจากสื่อตะวันตกเนี่ยก็จะโหมประโคมกันอย่างต่อเนื่องนะครับบางทีข่าวเดิมเนี่ยรีรันกันแทบจะเรียกได้ว่าทุกชั่วโมงต่อเนื่องกัน3วัน4วันนะครับ
ครับ
อยู่ในเปิดในช่องทางเวลาคุณไปสนามบินคุณไปสถานีรถไฟคุณก็จะเห็นแต่ข่าวเรื่องพวกนี้ตลอดเพราะฉะนั้นมันก็จะมีแต่ภาพจำนะครับว่า อาหรับเป็นฝ่ายนิยมความรุนแรง ในขณะที่อิสราเอลเป็นฝ่ายถูกกระทำ เราก็ต้องปกป้องตัวเองนะครับแต่ว่า แล้วก็แน่นอนแม้แต่ในกลไก ระดับองค์กรโลกบาลใช่ไหมครับคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเนี่ย ก็ถูกสกัดกั้นหลายๆครั้งจากผู้แทนถาวรของ คณะมนตรีความมั่นคงใช่ไหมที่มักจะใช้สิทธิยับยั้งเสมอเลยเมื่อสหประชาชาติจะมีการลงมติที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของดินแดนของ Palestine อย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
มันก็เลยทำให้เกิด asymmetric information ข่าวสารข้อมูลมันไม่มาก แต่ว่าความรุนแรงครั้งนี้เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นครั้งแรกๆเลยนะที่ มันถูกไลฟ์สด ผ่านสื่อโซเชียลมีเดียทุกรูปแบบนะครับเพราะฉะนั้นคนจำนวนมากเองเขาโอ้โหไม่เคยเจอเรื่องพวกนี้มาก่อน
อืม
และในขณะเดียวกันพอเห็นปุ๊บหลายๆคนก็ศึกษาหาข้อมูล
อืม
พอศึกษาหาข้อมูลลึกลงไปเรื่อยๆเราเห็นว่าโอ้จริงๆแล้ว ฝ่ายที่ถูกกระทำในสภาพหน้างานจริงๆกับสิ่งที่เคยรับรู้มาก่อนเนี่ยมันตรงข้ามกัน นั่นก็จะเห็นกลุ่มที่ออกมาสนับสนุน
อืม
Palestine มากขึ้นเป็นธรรมดา
ครับตรงนี้มันหมายความว่าการโจมตีของฮามาสที่ทำร้ายประชาชนธรรมดาจับคนเป็นตัวประกันมันถูกต้องนะฮะตรงนี้เราไม่ได้ยอมรับในสิ่งนั้นอยู่แล้ว
แน่นอนแน่นอนนะครับว่าผมคิดจริงๆแล้วเนี่ย เขาเองก็ใช้ความรุนแรงนะครับการที่มีผู้คนเสียชีวิตเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ผิดแหละแต่ว่า ถ้าเขาไม่ทำแบบนี้ มันก็ไม่มีทางที่จะชนะในสงครามกับอิสราเอลได้ถูกต้องไหมครับเพราะว่าจริงๆแล้วขบวนการที่อิสราเอลเคยพ่ายแพ้เนี่ยคือเฮสโบลเลาะ
ฮะ
เฮสโบลเลาะเองเนี่ยก็เกิดขึ้นเมื่ออิสราเอลเข้าไปยึดครองพื้นที่ทางตอนเหนือ ใช่ไหมครับของประเทศที่มีพรมแดนติดกันนะครับนั่นก็คือเลบานอนใช่ไหมครับ
อืม ครับ
พอเข้าไปยึดครองในเลบานอนเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือกลุ่มคนของเลบานอนเองนะครับที่ก็แน่นอนแหละได้รับการสนับสนุนจาก อิหร่านด้วยนะครับเขาก็ตั้งกองกำลังขึ้นมา พอเขาตั้งกองกำลังเฮสบุลเลาะห์ขึ้นมาเนี่ย โอ้โหปี 2017 เนี่ยปฏิบัติการทางการทหารของอิสราเอลเนี่ยมันพลาดท่าโดยสิ้นเชิงนะครับเมื่อถูกเฮสบุลเลาะห์ใช้กระบวนการแบบที่เป็น guerrilla warfare ไอ้สงครามแบบการสงครามนอกแบบสงครามกองโจรเนี่ยที่ยึดแบบคือที่ผ่านมาส่วนหนึ่งที่อิสราเอล รบชนะโลกอาหรับโดยตลอดเนี่ย เพราะว่า อาวุธยุทโธปกรณ์ของอิสราเอลเหนือกว่า
ครับ
แล้วว่าลบแบบที่มันเป็นสงครามตามแบบ conventional warfare
อืม
คุณลองนึกภาพดูว่าเขาล้วนแล้วแต่ได้รับการสนับสนุนจากประเทศที่เป็นเจ้าของ military industrial complex ทั้งนั้นเลยอ่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้น ถ้า CIA นะครับถ้า MI5 MI6 นะครับถ้าหน่วยข่าวกรองครับความมั่นคงของโลกตะวันตกสนับสนุนอิสราเอลเนี่ย พวกนี้เขาวิเคราะห์ได้ตลอดเลยครับว่าโอ้อาวุธที่มาจากทางฝั่งของ Palestine หรือฝั่งโลกอาหรับจะเป็นซีเรียจะเป็นเลบานอนจะเป็นอะไรเนี่ยโอ้ปืนใหญ่ขนาดนี้จรวดขนาดนี้ คุณก็ระยะยิงมันเท่านี้เมตรเท่านี้เมตรคุณก็ถอยให้อยู่หลังระยะยิงแล้วคุณก็เอาอาวุธที่มันระยะยิงไกลกว่ายิงสวนกลับเข้าไป
อืม
โดยมีอุปกรณ์ช่วยเหลือระบบนำวิถีโดยมี
อืม
Iron Dome โดยมี สารสนเทศจากระบบดาวเทียมต่างๆนานาเข้ามามากมายเต็มไปหมดอ่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้น รบกันกี่ครั้งถ้าเป็นแบบ conventional warfare เนี่ย Israel ก็ชนะมาตลอดชนะมาตั้งแต่1960 แล้วฮะ
อืม
แต่พอฮิสบอลเลาะห์เริ่มใช้วิธีการแบบ guerrilla warfare ไอ้แบบนี้สังเกตดู ทุกรอบเลยประเทศมหาอำนาจอย่างเช่นสหรัฐอเมริกา เจอแบบนี้ที่ไร
สู้ไม่ได้
เจ๊งทุกรอบ
ยกตัวอย่างเลยอาจารย์
จำได้ไหม
23 ตุลาคมเมื่อ
อ่ะ
40 ปีที่แล้ว เฮชบอลเลาะห์นี่ใช้รถบรรทุกเข้าไปเอาระเบิดเข้าไประเบิดนะฐานที่มั่นของอเมริกา ในเลบานอน
ใช่
ตายไป ร่วม 300 คนนี่รวมทหารฝรั่งเศสด้วยคนอเมริกันตายทหารอเมริกันตายไป
ถูก
240 กว่าคนนะอาจารย์
ใช่ครับหรือก่อนหน้านั้นแน่นอนเราก็เจอที่กรณีของอัฟกานิสถานใช่ไหม อัฟกานิสถานเนี่ยก็รบแบบกองโจรในที่สุดสหรัฐอเมริกาก็ต้องออกอ่ะถูกต้องไหมครับก่อนหน้าอัฟกานิสถาน
อืม
อย่าลืมสงครามเวียดนามใช่ไหม เวียดกงเนี่ยโอ้โหนักรบรองเท้าแตะขุดอุโมงค์อ่ะ
อืม
อเมริกาก็แพ้ใช่ไหมครับ
อืม
ก่อนเวียดนามเนี่ยเกาหลีเหนือเนี่ยจำได้ไหมครับ ตัวของอเมริกาตอนนั้นเนี่ยพยายามที่จะยึดเข้าไปถึงแม่น้ำยาลูและอาจจะล้ำเส้นเข้าไปถึงฝั่งจีน จีนส่งกองทัพเข้ามาแบบกองโจร
อืม
ก็ต้องถอยร่นกลับมาอยู่ที่เส้นขนาน38แล้วก็ขอให้มีการหยุดยิง ลักษณะแบบนี้มันทำให้เห็นแล้วว่าการสงครามแบบที่ผ่านมาเนี่ยมันพอมันเป็น unconventional warfare พอมันเป็นguerrilla warfare ปุ๊บเนี่ย ทางฝั่งกองทัพ Israel ไม่ได้มีความชำนาญแบบนั้นเพราะฉะนั้น ฮามาสเองก็เลือกใช้วิธีนี้นะครับ
ครับ
สิ่งหนึ่งที่ผมเองอาจจะอยากจะรณรงค์ตอนนี้ก็คือ ต้องเลิกใช้คำว่าตัวประกัน
อืม
ใช่ไหมครับเพราะว่าตัวประกันเนี่ย คำที่เหมาะสมมากกว่าควรใช้คำว่าเฉลยศึก
อืมแต่ว่ามีทั้งเด็กทั้งผู้หญิงนะเด็กทารกก็มีนะอาจารย์
อันนี้ต้องไปดูต่อด้วยว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าในกรณีของคนไทย17คนเนี่ย ผมแนะนำว่าให้ใช้คำว่าเฉลยศึกดีกว่า
อืม
เพราะว่า ศาสนาอิสลามเนี่ยเมื่อเราศึกษาเพิ่มเติมเนี่ยเราจะรู้ชัดเจนว่าโอ้ตั้งแต่สมัยฮิจเราะห์ศักราชที่2นะครับ
อืม
ฮิจเราะห์ศักราชเนี่ยเริ่มต้นเมื่อกลุ่มชาวมุสลิมถูกขับไล่ออกจากเมกะ แล้วก็ต้องเดินทางไกลใช่ไหมครับแล้วก็เป็นที่มาของศีลอดนี่แหละนะครับฮิจเราะห์ศักราชที่1เดินทางไกลไปอยู่ที่เมดินะ แล้วก็ใช้เมดินะเนี่ยเป็นฐานที่มั่นนะครับ
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอถึงฮิจเราะห์ศักราชที่2นะครับก็คือ1ปีหลังจากที่มียกไปที่เมดินะได้แล้วเนี่ยนบีมูฮัมหมัดเองก็ยังนำกองทัพอิสลามอยู่นะครับ ตัวของฝ่ายมะกะก็จะเอาคืน
อืม
โดยการส่งกองกำลังเข้าไปจะไปรบที่เมดินะแล้วก็จะยึดโอเอซิสที่ชื่อว่าบาดาลนะครับ แน่นอนเที่ยวนี้มุสลิมเขาเตรียมความพร้อมอยู่แล้วแล้วเขาก็ยึดครองเมดินะเป็นที่มั่นได้เพราะนั้นเขาเอาชนะฝ่ายมะกะได้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือฝ่ายโลกมุสลิมจับเชลยศึกชาวมักกะได้ตั้งแต่ระดับ ลูกน้องไปจนถึงแม่ทัพนายกองเลยนะครับ และนบีเป็นคนออกคำสั่งเองว่าให้ปฏิบัติกับเชลยศึก อย่างมีการุณธรรม
อืม
อย่าง ต้องให้อาหารใช่ไหมครับต้องเลี้ยงดูนะครับเพราะว่าสิ่งที่เขาทำเขาไม่ได้ทำเพื่อประโยชน์ส่วนตัวของเชลยศึก แต่เขาทำเพื่อเป็นคุณประโยชน์เป็นคุณความดีต่อพระผู้เป็นเจ้า
อืม
เพราะมันบทบัญญัติของศาสนาอิสลามชัดเจนครับว่าให้ take a good care of your prisoner of war ต้องให้ข้าวให้น้ำไม่ใช่จับไปเป็นทาสไม่ได้เรียกค่าไถ่แล้วก็ต้องปล่อยตัวนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าเราพยายาม
ครับ
position ให้ชัดเจนว่าเราไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้ง เราไม่ได้ไปอ้างว่าเขามาจับเราไปเพราะเขาต้องการตัวประกันใช่ไหมเพราะการที่บอกว่าเขาต้องการจับตัวประกันเนี่ยมันสื่อความหมายที่มันเป็นความหมายที่ฟังแล้วเป็นทางลบอะ
อืม
แต่ถ้าบอกว่าเฮ้ยผมรู้ว่าคู่ขัดแย้งของคุณระหว่างฮามาสคืออิสราเอล เพียงแต่ว่าคนของเราเข้าไปอยู่ในพื้นที่นั้นด้วยเจตนาที่เราจะไปทำมาหากินน่ะ เราไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้งเลยเราถูกลูกหลงอ่ะ
ครับ
แล้วเราก็ถูกกวาดต้อนไปเพราะนั้นสถานะของคนไทย17คนเท่าที่ทราบตอนนี้คือเชลยศึกนะ
ครับ
ดังนั้น ถ้าคุณยึดมั่นในหลักการศาสนา คุณก็ต้องดูแลเชลยศึกของเราอย่างดี เพราะฉะนั้นผมคิดว่าการทำ differentiation การแสดงจุดยืนของเราอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็แน่นอนในขณะเดียวกันไม่ใช่แค่เราจะต้องพยายามที่จะประนีประนอมกับทางฝั่งฮามาส
ครับ
กับฝั่งอิสราเอลเองเราก็ต้องรักษาความสัมพันธ์ที่ดีด้วย
อืม
เพราะอะไรครับเพราะว่าในฝั่งอิสราเอลเอง มีคนไทยอยู่ในพื้นที่ร่วมๆ 30,000 คน
อืม
ซึ่งนาทีนี้เนี่ย เราเห็นพันธมิตรโลกอาหรับเข้มแข็งขนาดนี้
ครับ
สมัยก่อนอิหร่านไม่เคยร่วมด้วยเที่ยวนี้อิหร่านร่วมด้วย อิรักร่วมด้วยเยเมนซาอุดิอาระเบียเลบานอนซีเรีย จอร์แดนอียิปต์
ครับ
มาครบนะครับ เพราะฉะนั้นสงครามมีโอกาสที่จะ escalate ขึ้นได้ แล้วถ้าถึงจุดนั้นจริงๆเนี่ย เที่ยวบินไม่มีทางพอ
อืม
ตอนนี้ลงชื่อกันทะลุ 7,000 เศษใช่ไหมครับ รวมๆ 8,000 คนเนี่ยเรายังเอาเครื่องบินรับได้ไม่ทันเลย ถ้าถึงจุดที่ 20,000 เกือบๆ 30,000 ต้องออกมาทั้งหมดอ่ะ การเดินทางเข้าสู่ประเทศที่3ซึ่งเขาเป็นพันธมิตรกับ Palestine แต่ยังไงก็ตามก็ต้อง ได้รับความช่วยเหลือจากฝั่งอิสราเอลในการที่จะให้เขาออกจากพื้นที่ด้วยอ่ะ
ครับ
ดังนั้นคุณต้องประนีประนอมกับทั้งสองฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นฝ่าย Palestine ฮามาสหรืออิสราเอลก็ตาม
แต่เมื่อวันสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับ มีกลุ่ม ที่เป็นคนมุสลิมในเมืองไทยเดินชุมนุมกันในกรุงเทพแล้วก็ เรียกว่าประท้วงอิสราเอลนะฮะแล้วก็แสดงความสนับสนุนทาง Palestine แล้วบอกว่า ก็ติดต่อได้กับผู้นำฮามาสแล้วนะครับว่าพร้อมที่จะ ดูแลคนไทยที่โดนจับไปนะแต่ว่า มีก็เงื่อนไขว่าขอให้ไทยเนี่ยคัดค้านสหรัฐกับอิสราเอลด้วย ต้องทำขนาดนั้นเลยหรือเปล่าอาจารย์ถึงจะ สำเร็จได้
ผมคิดว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องก็ถึงบอกไงครับว่า ถ้าคุณเรียกร้อง
อืม
ว่าผมต้องทำนั่นทำนี่
อ่า
นั่นเท่ากับคุณกำลังต้องการนั่นเท่ากับคุณจับเราเป็นตัวประกันนะ
อืม
แต่ถ้าตามบทบัญญัติศาสนาคนของเราคือเฉลยศึกอ่ะ
ครับ
คุณจะมาเรียกร้องเราจากเฉลยศึกไม่ได้นะ
อืม
ถึงบอกว่าไอ้การ repositioning
ครับ
แม้มันจะเป็น วาทกรรมแต่ narrative เหล่านี้เนี่ยมันจะตุกต่อมคิดนะครับว่าเอ๊ะถ้าคุณยืนยันในหลักการทางศาสนา
อืม
คำว่าเฉลยศึกแปลว่าอะไร
ครับ
ใช่ไหมครับและแน่นอนเราเองก็ต้องคีปความสัมพันธ์ที่ดีอ่ะก็คนไทยเราเองก็คือ
ครับ
fact on the ground ใช่ไหมครับความเป็นจริงณสถานการณ์ข้างหน้านั้นก็คือ ยังไงก็ตามเรามีคนไทยทำงานอยู่ในอิสราเอลเป็นจำนวนมาก
อืม
เพราะฉะนั้นการที่จะช่วยเหลือพวกเขาออกมาในวันที่ถ้าสถานการณ์มันเลวร้ายอ่ะ เราก็ต้องพึ่งพาความช่วยเหลือของรัฐบาลอิสราเอลด้วย ดังนั้นการไปทำอะไรที่มันกระทบกระทั่งความสัมพันธ์ณเวลานี้โดยที่ไม่ได้นึกถึงว่าโอ้ผลที่ตามมาเอาเข้าจริงคนที่ได้รับผลกระทบก็คนของเราเองนั่นแหละ
ครับ
เหมือนกับหลายๆท่านกลับมาเมืองไทยแล้วก็ แหมให้สัมภาษณ์กันแล้วมันก็ การสัมภาษณ์หลายๆอย่างมันก็ ไปมามันจะยิ่งกลายเป็นการ สร้างความขัดแย้งใช่ไหมครับของบางอย่างเราฟังดูโดยไม่ต้องเช็ค fact check เราก็รู้ว่ามันเป็น ข้อมูลข่าวสารที่อาจจะเข้าข่ายเรื่องของ misinformation disinformation ถูกไหม ถึงขนาดไปบอกว่าโอ้เนี่ยนักรบกลุ่มฮามาสเนี่ยพูดภาษาไทย เพื่อที่จะล่อให้จับตัวเนี่ย ไอ้ลักษณะแบบนี้ผมคิดว่า ท่านอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยแล้วแต่ว่าเพื่อนร่วมงานของท่าน ยังอยู่ในพื้นที่เสี่ยง
อืม
แล้วเราจะไปพูดแบบนี้เพื่อทำให้มันเกิดความ ขัดแย้งชิงชังกันไปทำไม
ครับ อันนี้ก็เป็นข้อคิดที่ ฝากไว้นะครับผมว่ากระทรวงการต่างประเทศก็จะมีบทบาทสำคัญในเรื่องนี้นับจากนี้ไปด้วยนะฮะ
คือจำได้เลยรอบแรกเนี่ยเราพูดถึงก่อนเลยว่า
อาจารย์ครับ
คุณไม่ต้องไลฟ์สด
<chuckles> <chuckles> อา
ใช่ไหมวันที่เขาจับกันวันที่เขา
ครับ
ประหัตประหารกันเนี่ย
ครับ
คุณไม่ต้องไลฟ์สดเพราะมันการเปิดเผยพื้นที่ที่ตั้งของคุณ
อืม อา
วันนี้เราก็ต้องมาพูดต่อว่าโอ้กลับมาถึงปุ๊บเนี่ย คือเข้าใจเหรอว่า
นึกถึงเพื่อนหน่อย
เวลาได้รับเวลามีคนเอามีเวลามีคนสัมภาษณ์เนี่ยบางทีมันก็
ครับ
มือถือไมค์ไฟสองหน้าปุ๊บแล้วมันก็อาจจะแบบอินน่ะแล้วมันก็อาจจะหลุดอะไรออกไปเนี่ย
ทำให้เพื่อนเดือดร้อน
บางทีมัน ทำเพื่อนเดือดร้อนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็หมดเวลาในช่วงแรกแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราจะพักสักครู่หนึ่งช่วงที่2นะครับมาติดตามเรื่องของสมรภูมิพลิกอำนาจโลกกันต่อนะครับกับอาจารย์ดร.ปิติศรีแสงนามนะครับมาดูนะครับว่า สามก๊กมหาอำนาจแห่งศตวรรษที่21เนี่ยนะครับ มีใครบ้าง ก๊กไหนเป็นประเทศไหนนะไปติดตามเรื่องนี้กับดร.ปิติในช่วงที่2ครับ